เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับลาออกแต่มันก็ไม่ลาออกอะนะเรียกข่าวจากอมรินทร์ทีวีไม่ลาออกอะคนพวกนี้ก็คือไง นะเอ่อเหยื่อแฉพฤติกรรมสส พรรคก้าวไกลคุกคามทางเพศเจ้าเจ้าตัวโค้งขอโทษปมฉาวชาวเน็ตจวกยับปมผู้ช่วยอาวุโส อ่าให้สัมภาษณ์ตอนนี้ก็เขาก็อยากให้ไอ้สสอ่าที่คุกคามทางเพศลาออกแต่มันก็ไม่ลาออกอะนะเรียกข่าวจากอมรินทร์ทีวีไม่ลาออกอะคนพวกนี้ก็คือไงหน้าด้าน ใช้ความหน้าด้านอย่างเดียวยังไงไงกูไม่ออกเพราะอะไรเพราะออกไปก็ไม่มีโอกาสกลับมาเป็นสสแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ใครจะไล่มันออกไปอะไรมันก็ช่างแม่มันไม่สนใจแล้วเพราะเอาความหน้าด้านอย่างเดียว พรรคก้าวไกลก็ลงมติแล้วขับมันออก มันก็ไม่สนใจคนนี้ จริงๆถ้าโดนขับออกจากพรรคเนี่ยมันต้องยื่นลาออกจากสสเลย อ่ะปล่อยให้มีการเลือกตั้งใหม่เพราะถ้าเกิดคุณเป็นสสโดนขับออกจากพรรคเพราะคุณล่วงละเมิดทางเพศคุณจะไปอยู่พรรคไหนอ่ะพรรคเพื่อไทยเอาไหมล่ะสสล่วงละเมิดทางเพศพรรครวมไทยสร้างชาติเอาไหมพรรคประชาธิปัตย์เอาไหมสสที่ล่วงละเมิดทางเพศผมว่าไม่มีพรรคไหนเอานะ ถ้าพรรคไหนรับไปก็แสดงว่าสนับสนุนการคุกคามทางเพศจริงไหมครับพี่น้องครับเห็นด้วยกับผมไหมเห็นด้วยก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับ ไม่สำนึกไม่ยอมรับผิด นะเอาแชทเอาข้อมูลของเหยื่อมาอ่านซ้ำ ไม่ยอมรับผิดโยนบาปให้กับผู้เสียหายเป็นการข่มขืนซ้ำ เป็นการล่วงละเมิดซ้ำนะครับเพราะนั้นก็ นะไอ้สองคนที่จะโดนขับออกจากพรรคไปผมว่าไม่มีใครกล้ารับเข้าไปเพื่อไทยก็บอกว่าเพื่อไทยสนับสนุนให้พวกคุกคามทางเพศผมว่ามันไม่มีพรรคอยู่มันต้องไปตั้งพรรคมันเอง นะครับ อืมว่ากันไปนะ อืมมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะครับ อืม นะ หนุ่มคาใจตำรวจขับขวดควงเหล็กไล่ฟาดลั่นจ้างอันธพาลมาเป็นนักเลงอะไรนะครับก็เดี๋ยวนี้การจับกุมของตำรวจก็บางครั้ง ก็รุนแรงบ้างเบาบ้างนะใครผิดใครถูกก็ต้องดูจากต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะเป็นตำรวจก็น่าเห็นใจนะจะจับใครถ้าไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าก็ต้องถ่ายวิดีโอจนกว่าจะส่งตัวผู้ต้องหาถึงพนักงานสอบสวนดังนั้นเวลามีหมายจับตำรวจก็ไม่กล้าจับเมื่อวานนี้คุยกับตำรวจสองสามคนไม่กล้าจับครับต้องเชิญครับผมมีหมายจับแต่ผมให้เกียรติคุณผมไม่จับนะครับเชิญคุณไปโรงพักไม่ต้องใส่กุญแจมือถ้าแบบนี้ไม่ต้องบันทึกวิดีโออันนี้ก็เป็นการเลี่ยงกฎหมายอย่างหนึ่งแล้วก็วินวินทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ต้องหาทั้งตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาจับเขาบอกว่าผมมีหมายจับนะแต่ผมไม่จับจะขออนุญาตเชิญคุณไปคุณจะให้เชิญหรือให้จับส่วนใหญ่ก็ยอมไปโดยดีอันนี้ก็ไม่ต้องถ่ายวิดีโอนะครับเข้าใจไหม นะเข้าใจไหมนี่นะครับนี่ก็คือวิธีการของตำรวจครับก็เล่าให้พี่น้องประชาชนได้ความรู้ นะครับอืมนะสสก้าวไกลโค้งหลายโค้งแต่ไม่ยอมรับผิดแล้วยัง ข่มขืนซ้ำโดยการเอาข้อมูลของผู้เสียหายมาอ่านอีก ไม่ไหวนะครับคนเรานะครับเป็นคนรุ่นใหม่มันก็ต้องมีจริยธรรมสูงกว่านะเป็นสสคนรุ่นใหม่ต้องมีจริยธรรมสูงกว่าคนทั่วไป นะครับ พรรคก้าวไกลก็พยายามแก้ปัญหานะครับมันเป็นเรื่องของบุคคล หนุ่มบุกบ้านทวงหนี้โหดควงปืนรัวกระสุนใส่ผัวเมียไอ้นี่ก็ทวงหนี้ไม่มีเงินจ่ายแม่งก็เอาปืนไล่ยิงนะครับนี่ก็ปัญหาครับนี่นอกระบบเพราะนั้นไม่จำเป็นก็อย่าไปยุ่ง นะอย่าไปยุ่งนะกับพวกไอ้นอกระบบระบบนะ อ่า งานแต่งงานที่สั้นที่สุดเจ้าสาวตัดสินใจขอหย่าหลังแต่งงานได้สามนาทีโอ้แต่งมาทำไมวะขอหย่าเลย อมรินทร์ทีวีก็ออกข่าวนะนะครับก็ให้เครดิตเขาหน่อยนะครับ ชายขี้ยาบุกร้านทองทุบตู้กระจกฉกสร้อยเพ่นหนีแต่ไม่รอดอมรินทร์ทีวี นะครับนี่ครับพวกขี้ยาเยอะเดี๋ยวนี้นะ รัฐบาลก็บอกว่าใครถือยาห้าเม็ดไม่มีความผิดต่อไปผมว่าขี้ยามันก็เดินออกจากบ้านถือคนละห้าเม็ด นะเต็มไปหมดนะนะไปไหนมาไหนก็พกคนละห้าเม็ดสี่เม็ดเพราะว่ารัฐบาลเพื่อไทยเขาบอกว่าพกห้าเม็ดไม่มีความผิดต่อไปแม่งก็ถือกันคนละห้าเม็ดเต็มบ้านเต็มเมืองอ่ะ ร้อยอ่านะห้าเม็ดคูณสิบก็ห้าสิบคูณร้อยก็ห้าร้อยคูณพันก็เต็มไปหมดอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาจะไปขายยาก็พกไปคนละห้าเม็ดไปสิบคนมันจะเยอะแล้ว นะพอถูกจับก็บอกว่ากูมีไม่ถึงห้าเม็ดกูมีแค่ห้าเม็ดจะจับอะไรกูได้ลำบาก นะแต่อธิบายข้อกฎหมายถึงแม้จะมีห้าเม็ดเป็นผู้เสพแต่ถ้ามีพฤติการจำหน่ายก็โดนข้อหาจำหน่ายยาเสพติดตามกฎหมายใหม่นะไม่ใช่ว่ามีห้าเม็ดแล้วเอาไปขายแล้วไม่มีความผิดมีแต่มันจับยาก มันจับยากไงเพราะบางทีมันขายไปแล้ว แล้วมันก็เหลืออยู่ห้าเม็ดก็ทำอะไรไม่ได้มันก็บอกว่ากูมีวิเศษก็ทำอะไรไม่ได้อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนตำรวจก็ปวดหัวเนี่ยผมคุยกับตำรวจเมื่อวานเนี่ย นะครับเออไม่รู้ว่าจะมีกฎหมายแบบนี้ทำไมยังไงนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะเอาไปบำบัดบำบัดที่ไหนนะสถานที่บำบัดมันไม่มี นะครับไม่มีที่บำบัดบำบัดอะไรทุกวันไม่มีครับ รัฐบาลจะเอาเงินที่ไหนไปสร้างสถานบำบัดนะเพราะว่าต้องเอามาแจกห้าแสนล้านเนี่ยแทนที่ไปสร้างสถานบำบัดสร้างโรงพยาบาลก็จะเอาไปแจกประชาชนเพราะต้องไงต้องหาเสียงล่วงหน้า นะต้องหาเสียงล่วงหน้านะครับแค่นั้นเองแจกเสร็จแล้วก็ยุบสภาไปดีกว่าไหมนะครับนะเออนะครับห้าเม็ดโยนทิ้งง่ายครับ นะครับพกมาสิบเม็ดโยนไปห้านะพกมาร้อยเม็ด นะโยนไปเก้าสิบห้าเหลือห้าเม็ดก็ไม่มีความผิด นะครับอ่านะครับสวัสดีกันนะครับ นะผมดูแล้วเนี่ยพวกไอ้พวกค้ายาเสพติดรายย่อยแม่งจะเต็มบ้านเต็มเมืองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็ฝากไว้ นะ ใครมีปัญหาเรื่องคดีความปัญหาข้อกฎหมายก็โทรศัพท์มาคุยได้นะครับหรือจะเข้ามาที่สำนักงานทนายคลายทุกข์ก็ได้เลขที่หนึ่งเก้าสี่ซอยรามอินทราห้าสิบสองทับหนึ่ง นะ อ่ากรุงเทพอยู่อยู่ใกล้ๆกับห้างแฟชั่นไอแลนด์ นะพิมพ์คำว่าโรงพยาบาลสินแพทย์ก็มาถึงผมแล้วโรงพยาบาลสินแพทย์ location นะครับเบอร์โทรก็อยู่ที่หน้า Facebook YouTube TikTok นะ สองผู้คุมเรือนจำนครศรีธรรมราชคดีเสียแป้ง มอบตัวแล้วโดนศาลออกหมายจับนี่นะคดีกันนะเป็นผู้คุมเรือนจำก็เปลี่ยนกลายเป็นโจรหรือเปล่านะครับไปช่วยไขกุญจงกุญแจนะครับเราเป็นผู้คุมเรือนจำแต่เราเปลี่ยนหน้าที่ไปเป็นโจรหรือเปล่าไม่รู้นะศาลออกหมายจับไปแล้ว เป็นผู้คุม ดันไปช่วยในการไขกุญแจ แปลกนะอาชีพผู้คุมก็ดีนะแต่ทำไมคุณเปลี่ยนกลายเป็นโจรหรือเปล่านะครับอ่านะครับอ่าเนี่ยนะครับก็ออกหมายจับไปนะ นะเราเป็นโจรแล้วเราเป็นมีเงิน เราเป็นนักการเมืองเราก็แกล้งทำเป็นป่วยแล้วก็จ่ายตรงจ่ายตังค์เจ้าหน้าที่แล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลพอไปถึงโรงพยาบาลเราก็อ้างว่าเราหมดสติ นะแล้วหลังจากนั้นเราก็จ่ายตังค์ให้พวกเจ้าหน้าที่บ้างใครจะใครบ้างแล้วก็หลบหนี นะเพราะฉะนั้นเงินซื้อได้ทุกอย่าง ดูขนาดคุณทักษิณนะครับ จำคุกคดีทุจริตคอร์รัปชันหลายคดี นะไม่ต้องรับโทษนะอยู่ดีก็ลดโทษไปเลย นะจากแปดปีก็เหลือปีเดียวติดคุกสักวันแกยังไม่ยอมแกไปนอนโรงพยาบาลตำรวจได้แสดงให้เห็นว่าเงินแกเยอะเส้นแกเยอะ นะแบบนี้เขาเรียกว่าอภิสิทธิชนนะครับนะก็ว่ากันไป นะอืม นะครับ มีอะไรบ้างครับข่าวสารบ้านเมืองมีอะไรบ้างก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับมีอะไรก็ว่าไป อ่านะ อืม ดูมีอะไรที่น่าสนใจไหมครับ ว่ากันไปนะครับลองดูหลายๆที่นะข่าวสารก็มีอะไรกันบ้างเราก็นำเสนอกันนะครับ อืมมีอะไรบ้างครับ หมอดงหมอดูเดี๋ยวนี้ก็เยอะแยะนะครับเสียเงินเสียทองกันเยอะอย่าไปหลงเชื่ออะไรมากนะเนี่ยไปติดหมอดงหมอดูโดนหลอกโดนอะไรก็เยอะแยะมีคนมาร้องเรียนผมเนี่ยโดนหมอดูหลอกโดนอะไร อืม อืมอ๋ออีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เขาแบนเที่ยวเกาหลี นะครับแบนเที่ยวเกาหลีเนื่องจากตม.เกาหลีนี่ส่งคนไทยกลับเยอะมากนะ นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาระหว่างประเทศระหว่างประเทศไทยเกาหลีเนี่ยคืออย่างนี้ การไปเที่ยวเกาหลีเนี่ยถ้าเป็นนักท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยมันไม่มีปัญหานะครับ ไอ้ที่มีปัญหาที่เขาจับส่งกลับเนี่ยเขาสงสัยว่าจะไปหลบหนีเข้าเมือง เพราะทุกวันนี้ข้อมูลที่ผมติดตามข่าวคนไปทำงานเกาหลีประมาณเกือบเกือบหนึ่งแสนคนประมาณเก้าหมื่นคนที่ถูกต้องตามกฎหมายและไอ้พวกผีน้อยอีกแสนนึงรวมเป็นสองแสน แล้วไอ้พวกนี้ก็ใช้วีซ่านักท่องเที่ยว นะวีซ่าดูงานวีซ่านักเรียนเสร็จแล้วก็แล้วก็ overstay หนีไม่ยอมกลับมันก็สร้างปัญหาให้กับประเทศเกาหลีเขา เขาก็เลยเข้มงวดคนไทยเพราะนั้นก็เข้าใจทั้งคนไทยและคนเกาหลีเพราะไปสร้างปัญหาเขาเอายาเสพติดเข้าไปบางคนก็เอ่อหลบหนีเข้าเมืองบ้างอะไรบ้างมันก็น่าเห็นใจเกาหลีนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับ เกาหลีตม.ก็ต้องปรับปรุงระเบียบต้องมีขั้นตอนมีอะไรที่มันมาตรฐานเพราะคนไทยเข้าเกาหลีมันไม่ต้องมีวีซ่า นะเข้าได้เลย นะมันมีข้อตกลงระหว่างประเทศถ้าวิธีการแก้ปัญหาก็ขอวีซ่าตั้งแต่กรุงเทพไปเลยไม่ดีกว่าหรือ อย่างผมเนี่ยผมจะเดินทางไปอเมริกาผมก็ไปขอวีซ่ามาแล้วใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีก็ได้แล้วนะเพราะเราเป็นบุคคลที่ นะไม่มีปัญหาอะไรผมก็ขอวีซ่าเข้าอเมริกามาเรียบร้อยแล้วนะครับวีซ่าเข้ายุโรปลอนดอนอ่ายุโรปอะไรต่างๆขอได้หมดเพราะผมไม่มีปัญหาอะไร นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนใหม่เลยเอาแบบมีวีซ่าไปเลยหมดเรื่อง จบนะคนเกาหลีเที่ยวเมืองไทยก็เยอะคนไทยเที่ยวเกาหลีก็เยอะเพราะฉะนั้นอย่าทะเลาะกันเลยครับ อย่าทะเลาะกันเลย อืมนะบางคนบอกไปเที่ยวเกาหลีไปอยู่เกาหลีแอบปลูกกัญชาขายยาเสพติดเนี่ยเกาหลีเขาก็เลยโกรธมันก็เข้าใจทั้งสองประเทศนะครับคนไม่ดีไม่กี่คนมันก็สร้างปัญหาทำให้นักเที่ยวคนอื่นเขาก็เดือดร้อนทำให้ทะเลาะกันสองประเทศ อืมนะครับ เอ่อ เมื่อเมื่อวานเห็นคลิปคนตกงานไปขโมยของร้านสะดวกซื้อ นี่เรามาถึงจุดที่คนยอมติดคุก เพื่อขโมยข้าวมากินแล้วหรืออ่านะอันนี้ก็น่ากลัวแสดงให้เห็นว่าคนยากจนนะครับ มากเลยในประเทศนะครับฝากนายกเศรษฐานะครับอย่ามัวแต่โม้อยู่นะครับ วันๆเนี่ยโม้ทุกวันเนี่ย นะครับลองดูที่ว่าจะทำยังไงคนหายากจนจะทำยังไงลองดูนะครับอืม ดาราดังอะไรเนี่ยเขาบอกอะไร ใช้ความหล่อผิดวิธีดาราหนุ่มหลอกสาววิดีโอคอล แอบแคปไว้ไถเงินอ่ะโอ้โหนี่ข่าวล่าสุดมานะเป็นดาราใช้ความหล่อหลอกสาววิดีโอคอลแคปไว้ตบทรัพย์อ้าวทำไมระยำอย่างนี้ โอ้ยความระยำเพราะนั้นอย่าไปเอาคนหล่อนะครับคนหล่อคนสวยอย่าไปนั่นนะครับเดี๋ยวอาจจะโดนหลอกนะเป็นพวกมิจฉาชีพเอาคนไม่หล่อแบบผมดีกว่านะครับผมไม่หลอกใครนะครับ เพราะ